กลับมาอีกครั้งกับโปรดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญา หลังจากได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ เพราะว่าทุกคนเริ่มเล็งเห็นถึงสถานการณ์ว่าสถานการณ์นี้ไม่รู้จะจบถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นดอกเบี้ยพิเศษน้อยๆ ผ่อนยาวๆ ตลอดอายุสัญญาแบบนี้ ก็คลายความกังวลใจให้กับลูกค้าได้ดี แน่นอนครับ AT CARSALE นะครับ ยังคงมีบริการอย่างเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นการนำรถไปส่งถึงบ้านนะครับ หรือบริการสินเชื่อกว่า สิบห้า สถาบัน แน่นอนครับ เครดิตมีปัญหายังไง สามารถคุยกับเราได้ เรายินดีดันเคส ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรายังมีรถกว่า สามร้อย คันให้ท่านเลือกนั่นเองนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ พบกันครับ